หมดแล้ว มันตายเรียกว่าตายเลย วันนี้มีคิวเหรอ
มีค่ะปู่
ใครเหรอ
พี่พิมพ์ค่ะสองวันพิมพ์รักสุคนธเมธีรัตน์ค่ะ
ทอดแล้วยัง ทอดแล้ว
ค่ะ ตรงไหนที่มัน
อ๋อเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นไม่มา ไม่ไม่ให้เหรอ
ให้ค่ะ
เดี๋ยวมันไม่ดังอีก ร้อน บาบาบ
ได้แล้วค่ะ
ถอด เกลือกฝุ่นก่อน โอ้ยังไม่ได้กินยาลืม กินยาจะปกก่อนเด้อพิมพ์ พิมพ์เอ้ยแล้วให้บุญเด้อเดี๋ยวกินยาก่อน ทั้งพูดทั้งกินเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น ยานี่ก็จะเป็นหลายอย่างกินแล้วแปดร้อยยาอืม ตรงนี้มีไฟควนถวนถวนเด้อเนี่ยไฟควนถวนถวนทำขี้เถ้า ทำไปทำไมไอ้ต้นไม้ ส่วนไอ้กองสวยๆนั่น เขาจะเอาศพ ไอ้น้องเปิ้ลมาเผา เปิ้ลหรือเติ้ลวะ
เปิ้ลค่ะ
เปิ้ล จะเอาคนมาเผาก็ไปทำ เราไม่ได้ทำหรอกพวกนี้เขาทำเนี่ย พวกเนี้ยพวก ครูโจโอได มนตี นิว ทำไมจะพูดชื่อแล้วไม่ออกหนึ่ง อมรินทร์ อิด ใครก็ไม่รู้หลายคนสวยสวยในชื่อผู้ชายเด้ ชื่อผู้ชายนะกองสวยเนี่ยกองฟืนสวยกองเนี้ยเพื่อจะ เผาศพ เปิ้ลกำลังไม่รู้มาหรือเปล่าถ้าไม่มาเดี๋ยวเอาเอาใครปะ เอาใครสักคนหนึ่งอ่ะขึ้น อ่า <laughs> ครูโจบอกว่าเอาพี่มนตรีว่ะ <laughs> เอาเอาบุญเด้อพิมพ์เราให้บุญ รับบุญแล้วใช้บ่อยๆใช้เยอะๆใช้เร่งเข้า ประกอบทุก กิจการไม่ว่าการรักษาตัวหรือใช้ภายนอก หรือ ใช้หาสิ่งดำรงชีพ ได้ปลอดภัยและทุกคนด้วย เราให้บุญเด้อพิมพ์ไม่พูดมากทำไม โอ้ยคนตั้งกล้องเขามาตั้งงงควรทวนทวนอยู่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอก ควันก็ขึ้นไปข้างบน เป็นนั้นว่าเราจบ ถือพระรัตนตรัยให้ถูกเด้อทุกคนถ้าอยากปลอดภัย ยิ่งใหญ่มาก ไม่นับจักรวาล ไม่อาจนับจักรวาลในวิสัยพุทธะได้ เข้าใจอย่างนี้เด้อ จึงใหญ่ มากๆเอาละพอ เอาบุญเด้อพิมพ์ <coughs> ทีนี้ไปไหน ไปเก้าอี้เก้าอี้มีเหรอตรงนี้ไปโน่นไงไปโน่น ไปเก้าอี้ไปทำไม <laughs> หิว ไป ป่วยไหม
ไม่อวยค่ะ
ไม่ป่วย
เดี๋ยวไปอ้อมเลย
เอาเอาเอาเตี้ยกับนั่นมาด้วย
ค่ะ